ครับวันนี้พี่ก็จะมาเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง ช่วงที่ทรมานใจที่สุดของการเริ่มต้นชีวิตพยาบาล นั่นคือการรอผลสอบใบประกอบวิชาชีพรอบแรกครับ เหมือนพวกเราตอนนี้เลยหลายๆคนนะครับ ยิ่งนักศึกษามหาลัยเอกชนนะครับ ที่ไม่ได้เอาทุนโรงพยาบาลนะ เวลาว่างมันจะมีเยอะมากช่วงนี้ เพราะโควิดระบาดเนี่ย สนามสอบมันถูกเลื่อนนะครับ เวลาว่างมันก็มากขึ้น เราก็จะมีความลังเลสงสัยหดหู่น้อยใจเครียดกังวลกดดัน มีทุกอารมณ์เลยครับ วันหนึ่งประดังเข้ามา แต่พี่อยากบอกพวกเราอย่างนี้ครับ พี่ก็เคยเป็นนะ เพราะพี่ก็เรียนเอกชนนะ และตอนนั้นนะครับ ก็ต้องลุ้นให้ตัวเองสอบใบประกอบวิชาชีพผ่านรอบแรกนะครับ เรื่องที่พี่อยากจะเล่าวันนี้ พี่อยากจะเล่าเหมือนให้เราฟังเหมือนน้องสาวหรือน้องชายคนหนึ่งเลยนะครับ ว่าพี่เนี่ยก็รู้สึกอย่างเรา พี่เข้าใจ ฉะนั้นพี่อยากจะให้เราเนี่ยกลับไปทบทวน กลับไปถามตัวเอง 3 ข้อ ข้อที่ 1 ตอนเนี้ยเราว่างเยอะเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตเราเนี่ยคือเงินจริงไหม ที่เราจะต้องไปเดินหางานพาร์ทไทม์ทำ ไปเดินหางานเสริมทำ ไปเดินหาแผนสำรองทำ จริงเหรอว่าเราต้องการเงิน ถ้าใน 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือนเนี่ย เราต้องใช้เงินมากขนาดนั้นหรือต้องใช้เงินเร็วขนาดนั้นหรือต้องใช้เงินด่วนขนาดนั้นเหรอ ครอบครัวเราเดือดร้อนขนาดนั้นเหรอ หรือเราสามารถที่จะประคับประคองสถานการณ์แบบนี้ไปได้ เราไม่ได้จำเป็นต้องใช้เงินอะไรมากมายนะ หรือเราเดือดร้อนแต่ว่าเรายังสามารถที่จะรอได้ ถ้าเงินไม่ใช่คำตอบว่าเราจะต้องใช้เงินอย่างเร่งด่วน อย่าเพิ่งรีบไปเดินหางานหรือหางานเสริมทำ เพราะเราจะเสียสมาธิ สมาธิมันจะเสียหมดเลย เพราะเวลาไปทำงานอื่นงานเสริมนะครับ มันจะต้องปรับตัวกับที่ทำงานใหม่ มันจะเครียด มันจะกลุ้ม มันจะโดนด่า โดนว่าสารพัดเข้ามา แล้วบางครั้งเนี่ยเราจะรับมือไม่ถูก มันจะเครียด มันจะกดดัน ทำให้เราทิ้งเวลาในการอ่านหนังสือ เราทิ้งเวลาในการเตรียมสอบไป ฉะนั้นพี่ไม่อยากให้เราโฟกัสที่เงินเล็กๆน้อยๆ แต่อยากจะให้เราโฟกัสที่เงินก้อนใหญ่ที่เราจะได้ถ้าหากว่าเราสอบใบประกอบวิชาชีพผ่านรอบแรก หรือ 2 เป็นเพราะหน้าตาของพ่อแม่ครอบครัว ที่บอกว่าลูกเรียนจบพยาบาลมาแล้วยังไม่มีงานทำ ใจเย็นๆสิครับ ไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่สิ บอกว่าเราเรียนจบพยาบาลมาเนี่ยมีงานทำ 100% อยู่แล้ว ขอแค่ให้สอบใบประกอบวิชาชีพผ่านก่อน ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ใจเย็นๆนะ รอหนูนิดนึง เพื่อให้หนูเนี่ยเตรียมสอบใบประกอบวิชาชีพผ่านรอบแรกยังไงก็มีงานทำ 100% แน่นอน หนูขอเวลาหน่อยได้ไหม คุยกับคุณพ่อคุณแม่ตรงๆครับ บอกคุณพ่อแม่ว่าอย่าไปสนนะ ปลายลิ้นของชาวบ้านที่มันกระดกน้ำลาย อิจฉาริษยาสาดโคลนเสีย เทโคลนเสียใส่เรา อย่าสนใจนะครับ ให้สนใจที่ สมาธิที่เรากำลังโฟกัส นั่นคือการเตรียมสอบใบประกอบวิชาชีพ เราต้องคุยกับพ่อแม่ครับอย่างเปิดอกเลย หรือข้อที่ 3 เป็นเพราะเราครับ เพราะเราไม่มั่นใจในตัวเอง เพราะเราลังเลในความรู้ในหัวตัวเอง เป็นเพราะเรากลัวที่เราจะไม่ผ่านหรือเปล่า ถ้าเราบอกว่าเราใช่คือข้อ 3 เราจะต้องทุ่มในการอ่านหนังสือให้หนักกว่านี้อีก เตรียมสอบให้สุดกว่านี้อีก บางคนบอกว่าหนักแล้ว หนูสามารถเตรียมหนักได้กว่านี้อีก บางคนบอกว่าสุดแล้วพี่ ผมสุดแล้ว เราสามารถสุดได้อีก เชื่อพี่สิ ถ้าเรานะครับผ่านรอบแรกเนี่ย เราจะมีเงินที่รอเราอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับ